Football Friends ถ้าคุณเหงาฟุตบอลคือเพื่อน สนับสนุนโดย
Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ www.suzuki.co.th หรือไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศ Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี
สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอเป็นประจำทุกวันอังคารนะกับ Football Friends ถ้าคุณเหงาฟุตบอลคือเพื่อนนั่นเองนะจ๊ะ6โมงเย็นแบบนี้เข้ามาแล้วเห็นหน้าเห็นตากัน กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ให้เจ๊ดำด้วยแล้วกันนะจ๊ะแม่ช่วงนี้หงแดงตะแคงฟ้าเหลือเกิน ก็ต้องเจอเขาหน่อยกับพี่แจ็คกี้สวัสดีจ้ะพี่แจ็คกี้ หมั่นไส้จริงต้องตะเบียนหน่อยนะ
ผู้กอง
ผู้กองฝูง
แคปตัน
แคปตันฝูง
กักโป
ยินดีกับพี่แจ็คกี้ด้วยตอนนี้ลิเวอร์พูลฟอร์มร้อนแรงเหลือเกิน ทำไมคุณนิ่งไปอ่ะ
มันเพิ่ง13นัด
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวอย่าไปเตลิด
อ้าวแต่ว่าเห็นหลายคนในโซเชียลในทุกคนก็บอกอุ้ยหนาวมากเลยอุ้ยยังไงนู่นนี่นั่น
หนาวดิตอนนี้วัชรพลก็เช้ามาก็20องศานะ
อ๋อเข้าหน้าหนาวบ้านเราแหละ
หนาว หนาวเลยหนาว
อ๋อคุณบิดไปเรื่องของสภาพอากาศบ้านเราอ๋อไม่เกี่ยวกับเรื่องเป็นจ่าฝูง
ใช่ใช่ หนาวเลย
เนี่ยไอ้แจ๊บเนี่ยมันตะกี้เดินเข้ามาทักเจอมันบอกอุ้ยหนาวจังเลยเจ๊วันนี้
ก็เป็นมุกของแฟนไงแต่ว่า 13นัดนี่อย่าเพิ่งคิดไปไกลเพิ่ง1ใน 3 ระหว่างทางมันมีอะไรเจอเยอะ
เป็นจ่าฝูง อ๋อ อาจจะเมื่อกี้ไปไกลนะโอเคโอเค
แต่ต้องรักษาความต่อเนื่อง ตอนนี้มันเป็นความสุขแบบชั่วคราว
และอย่างชั่วคราวนี่มันมีอะไรให้บ้างในห้อง
กะแล้ว ก็ต้องมา แต่ถ้าอยากมีความสุขแบบค้างคืน
เอ้ย
ก็ต้องจ่ายเยอะหน่อยใช่ไหมไม่ใช่หมายถึงว่ารอนัดที่ 38ถ้าคุณยังเป็นจ่าฝูงจบนะ38 คุณยังเป็นจ่าฝูงโอ้คุณมีความสุข
เอา ตรงนั้นรู้เรื่อง เป็นจ่าฝูงอยู่ เฮเต็มที่
เต็มที่
โอเคทีนี้หลังจากจบเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็เปิดแอนฟิลด์สอนบอลเรือแจวสีฟ้าแมนซิตี้ของเป๊ป
ครับ
กวาร์ดิโอล่าไป
จากเรือใบเป็นเรือแจว
เป็นเรือแจวไปก่อนช่วงก่อนนี้เป็นเรือรบไงช่วงมันเก่งๆอ่ะ ทีนี้ถามพี่แจ๊กกี้ก่อนว่า 2-0 กับวิธีการเล่นแบบอาร์เนอร์สล็อตอาร์เนอร์สล็อตอาร์เนอร์ชล็อตอะไรเนี่ยนะ มันหลายชื่อเหลือเกินช่วงหลัง
มันจะเปลี่ยนทำไมกัน
มันหลายชื่อไง มีอะไรแตกต่างจากในยุคของเยนคล็อปที่พี่แจ๊กกี้เห็นชัดๆเลยเพราะว่าเกมนี้มันคือบิ๊กแมตช์แบบที่มันเห็นเนื้อเห็นตัวกันเลยอ่ะ
ก็มันมีความเขาเรียกว่ามีความบุ๋น ลดความบู๊ลง ใช่ไหมมันมีจังหวะจะโคนไม่เร่งรีบเกินไปไม่บุ่มบ่ามเล่นตามจังหวะของตัวเองใช่ไหมเวลาเพรสก็มีดุดันบ้าง
ไม่บุ่มบามไม่ผีผลาม จ้ะ
แล้วก็มีลดเราก็เรียกว่าลดความเข้มลง
ก็คือยืดหยุ่นมากขึ้น
ยืดหยุ่นมากขึ้นและเกมรับเนี่ยสำคัญคือเกมรับเนี่ยดูรัดกุมขึ้น
จ้ะ
ดูว่าฟานไดก็กลับมาเป็นฟานไดที่เราเห็น
จ้ะ
เขาก็มาบัญชาการเกมของเขาอยู่ใช่ไหมมันก็เลยดูแบบการ organize ตรงนั้นมันเป็นระบบระเบียบดีพลาดยากถ้าไม่ส่งเสียกันเองอะไรเงี้ย
คือ แล้วเราเคยส่งเสียใครบ้างไหม
น้องน้อง
อ๋อส่งครอบครัว
น้องน้องส่งน้อง
โอเคโอเคโอเคครอบครัวนะ
<laughs> เราไม่มีเงินมากขนาดที่จะไปส่งเสียใคร
โอ้โอเคโอเค
รับผิดชอบภายในครอบครัวก่อน
ดีมากคุณนี่เป็นไอดอลจริง <laughs> อันนี้คือความแตกต่างที่พี่แจ็คกี้บอกทีนี้พอลงสนามไปปุ๊บคิดไหมว่ามันจะเป็นแบบเอ้ยทำไมซิตี้มันมาแบบ
ไม่คิดเลย
งงงมึนๆแบบนี้วะ
ไม่คิดคิดว่าเขาจะกลับมาได้
อ่า
คิดว่าแบบนั้น
เอาพี่แจ็คกี้เผื่อใจว่าเอ้ยเกมนี้ยังยากแน่ถูกไหม
เพราะก็คือด้วยประสบการณ์โค้ชด้วยเป๊ปด้วยนักเตะเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะ
จ้ะ
นะก็คิดว่าเขาจะแล้วเจอลิเวอร์พูลด้วย
อืม
เขาแบบเฮ้ยจะมาสเปะสปะเหมือนโดนสเปอร์เล่นอะไรเงี้ย
คงไม่
อะไรแบบนั้นน่ะก็คิดว่าเขาจะยกระดับขึ้นมาได้
อืม จ้ะ
แต่ก็พอเล่นไปมันเหมือนเกมมันไปเข้าทางลิเวอร์พูลหมด
ที่ไหนได้ อ่า
อย่างเช่นอย่างคุณพยายามบิวอัพจากหน้าเขตโทษลิเวอร์พูลก็ค่อยๆก็ไปกด
ก็ขยับเข้าไป
ไล่พูดไปเรื่อย ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆบิวไม่ได้
อืม
ไม่เคยเห็นนะ
ซึ่งบิวไม่ได้เนี่ยมันเท่ากับลดความอันตรายของซิตี้ไป
ก็บุกไม่ได้
ใช่เพราะว่าซิตี้มันขึ้นเกมแบบนี้
ขึ้นเกมแบบนี้คุณบุกไม่ได้
อ่า
คุณจะเปิดยาวก็มันก็ไม่ใช่ทางสักเท่าไหร่
ไม่ใช่วิธีการที่ถนัด
ไม่ใช่วิธีการที่ถนัด
นานๆมีทีโอเค
ใช่นี่พอมันบิวไม่ได้ตด part เกมรุกไม่ได้แล้ว
จ้ะ
ทีนี้พอคุณไป pressing เขาข้างบนบ้างคุณเสียประตูเลย
เออ
ลิเวอร์พูลแก้ได้หมด
เพราะว่าการ pressing ของซิตี้ที่ press ใส่ลิเวอร์พูลวันก่อนเนี่ยลิเวอร์พูลแกะได้หมดเลย
แก้ได้ใช่
แกะโบ๊ะโบ๊ะแล้วมาถึงขั้นเสียประตูเลยนะ
ใช้เสียเลยลูกแรกในชัด
ลูกแรกที่เทรนต์วางให้
ขึ้นคุณ high line เลยอ่ะเกือบครึ่งสนามอ่ะเทนวางให้ซาร่า
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็คนนี้ก็ถอยกันมา
อืม สุดท้ายก็กลายเป็นว่าประตูแรกเนี่ยมาจากความผิดพลาดที่พยายามจะกดใส่ลิเวอร์พูล
ไปกดเขา
ไปกดเขาแท้ๆจะเอาเขานะ
จะเอาใช่
สุดท้ายโดนเขาโต้
ใช่ใช่
แล้วเสียประตูก็เป็นลูกที่ซาร่าเขาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเขาซ้อมแบบนี้กับกักโปบ่อยมากคือพยายามหาที่ว่างไว้เดี๋ยวกูเปิดเข้าไปตรงนั้นให้มึงเองแล้วก็ทำได้จนได้แล้วพอขึ้นนำทีนี้ก็กลายเป็นว่าซิตี้ก็แปลกจุดหนึ่งพี่แจ๊กกี้ซิตี้กลายเป็นลนลานถ้าเราเห็นนะ
ใช่ เข้า คือด้วย
ใช้คำนี้ได้ไหม
ใช่ด้วยอาจจะลนลานมากกว่ายุคก่อนๆสมัยเจอร์เกนคล็อป
อ่าฮะ
คือสมัยเจอร์เกนคล็อปเขายังมีสติตั้งหลักได้
<laughs> มีสติ
มีสติตั้งเกมได้นะ
ก็ตั้งเกมกลับมาเป็นเหมือนเดิม
กลับมาเป็นมาสู้ได้แบบได้สนุกแต่กลายเป็นว่าลนลานมากเป็นปกติเอ๊ยยังไง
จ้ะ อืม อืม
กลายเป็นไปเข้าทางหมดกองกลางเดี๋ยวก็เสียบอลอยู่นั่นแหละส่งบอลเสียอะไรเงี้ย
ใช่ ข้างหลังก็จ่ายขึ้นมาไม่ได้
จ่ายไม่ได้ก็เลย
ข้างหน้าบอลไม่ถึง
ก็ไม่ได้ยิงประตู
อืม
จนครึ่งแรกเนี่ยกว่าจะยิงแค่นาทีเท่าไหร่39
จ้ะเพิ่งมีโอกาสได้ยิง
ซึ่งยิงก็ไม่ได้เรียกว่ายิงดีกว่า
ก็ไม่ได้อันตราย
ไม่ได้อันตรายการสัมผัสบอลในเขตโทษที่เขาเป็นสถิติใช่ไหม
อือฮึ
น้อยกว่าลิเวอร์พูลเยอะเลย
ใช่ก็น้อยหายไปเลยอ่ะ
กลายเป็นเหมือนกับลิเวอร์พูลเป็นแมนซิตี้เมื่อก่อน แมนซิตี้ก็เหมือนกับ
อ๋อสลับร่างสร้างรัก
สลับล่าใช่ไหม
อ่า กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลก็ไปกดซิตี้เหมือนที่ซิตี้เคยทำกับทีมอื่น
ไปกดเอาอยู่ จำทีมอื่นแล้วก็แค่ลิเวอร์พูลยิงเพิ่มไม่ได้
อืมในครึ่งแรก
มันคือไม่2-0ไง
ทีนี้พอเกมครึ่งหลังของลิเวอร์พูลเนี่ยแฟนๆของลิเวอร์พูลยุคนี้ก็มั่นใจแล้วว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะต้องหาวิธีปิดเกมจนได้
อืม
แล้วก็ทำได้จริงๆจากจังหวะที่ก็ตัดบอลจากเหมือนเดิมนะคายวอลเกอร์นะสุดท้ายพลาดปุ๊บดีอาร์ตหลุดไปก็ได้จุดโทษ
อืม ใช่
อ่า
ก็ จริงๆก่อนหน้านั้นก็น่าได้จากไอ้กักโป้ใช่ไหม
จ้ะบางโมด้วยโมก็มียิงข้ามคานไปหลุดเดียว
เออหลายอย่าง ไม่ได้มาได้ลูกแบบนั้นก็มันก็เป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลเอาไอ้ดาวินมันลงมาพอดีไงไอ้นี่ก็
แล้วมันไอ้นี่มันโอ้โห
พลังเยอะ
มัน passion มันสูงมาก
ใช่ล้นเป็นคนที่ล้นใช่แต่ก็มีประโยชน์ไงเพราะว่าโค้ชเขาก็ชมเหมือนกันลงมาเพราะว่าเป๊ปเขาแก้เกมนะ
จ้ะ อ่า อืม
เขาโดกูลงมาเอาซาวินโยลงมาเขาเปลี่ยนวิธีการแล้ว
ใช่ ก็เอาตัวลากเลื้อยมาจ้ะ
อาจจะเล่นด้านข้าง
อ่า
ก็มาปั่นป่วนได้นะปั่นป่วนจน สล็อตต้องเปลี่ยนเอาเทนพักเพราะว่าตัวเองคือเทนก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาเพิ่งหายกลับมา
อืม จ้ะ ก็เอาตัวสดเอาคอนซ่าเอาอะไรลงมา
ค อนซ่าลงมาสู้อะไรเงี้ยแต่ว่าเกมรับก็แน่น
อืม
เต็มไปหมดเสื้อสีแดง
อือฮึ
ก็เจาะยากเหมือนกันนะ
อ่าใช่
เพราะเป๊ปก็จะพยายามหาทางเล่นชิ่งกันนะ
1-2 อ่ะไม่ผ่านใช่แกะไม่ออก
ไม่ผ่านนะเพราะว่าพวกนั้นบีบ มันบีบได้
อืม
แค่ว่าลิเวอร์พูลมันโต้ไม่ได้แค่นั้นเองก็เหมือนแต่ว่าเขาตั้งใจจะเล่นงั้นอยู่แล้ว
อือฮึ เขาก็พยายามหาวิธี
ใช่
มาสู้แหละเพราะว่าเล่นแบบเดิมไม่ได้โยนก็ไม่ถนัดเพราะนั้นก็ต้องเจาะอย่างเงี้ยบอลสั้นเนี่ย
ใช่ ไม่ถนัด โยนฟันได้เก็บกินหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พอ 2-0 มันก็เรียกว่ามันก็ยากแล้ว
มันก็ยาก
กลับมายาก
แล้วในยุคของสล็อตเนี่ยนำ1-0เนี่ยก็ปิดเกมได้นำ2-0นี่หายห่วงเลย
ก็ไอสถิติครึ่งแรกนำ 1-0 ครึ่งแรกเนี่ยแล้วก็ไม่แพ้ใครเลือชนะมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2009 นะ
อืม
ไม่แพ้เลยถ้านำ 1ครึ่งแรก
น่าจะ 15 ปีมั้ง
ก็2009ยุคเบนิเตสอ่ะ
ใช่ไหม ถ้าจะนำในช่วงเวลาแบบนี้นะ
ช่วงพักครึ่งอ่ะ
อืมจ้ะ
นำ 1-0 นี่คือจบ
ก็คือมั่นใจได้
มาใช่
มั่นใจได้ทีนี้พอมาต่อปุ๊บนำ2-0มันก็มีช็อตหนึ่งที่แฟนลิเวอร์พูลก็ต้องร้องเฮ้ยร้องวุ้ยปุ๊บอะไรเงี้ยฟานได
เออ
ที่ไปควายลูกนั้นต่อหน้าเดอะบอยพี่แจ๊กกี้มองว่ามันเป็นช็อตอะไรแบบนี้ใช้คำว่าอะไรดี
ก็เพราะว่าประมาทอ่ะ
ประมาทเลยนะ
ก็เหมือนวันที่เล่นกับเซาไง ไปเลี้ยงบอลแถวกลางสนามอ่ะ
ที่จะไปเลี้ยง อืม
คือมันก็เข้าใจแหละว่าเขารู้สึกมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยไงแต่บางอย่างมันก็เล่น
มั่นใจ แล้วเกมมันขาดด้วยเนาะ
basic back to basic ก็เล่นตามพื้นฐานก็ส่งขึ้นหลังไป
อ่า แล้วก็
ไม่ต้องไปเลี้ยงไปอะไร
ยืดมารับบอลตั้งเกมกันใหม่
ตั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
อืมอ่าเพราะถ้าเกิดเสียตรงนั้นนี่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียโอ้ยมัน 2-1 ยังมีโอกาสนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันสถานการณ์แบบนั้นนี่มันไม่เข้าใครออกใครนะ
อ่า
เพราะคุณไปพลาด 2-1 เขายังมีเวลาที่จะตีเสมอ
แล้วที่
ถ้าตีเสมอนี่คุณเสียหายเลยนะเพราะคุณดีกว่าเขาอ่ะ
<laughs> ใช่ แล้วโมเมนตัมมันจะเปลี่ยนนะ
ใช่
อ่า
คุณบอลคุณดีกว่าเขาเยอะแต่คุณเสมอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันน่าเสียดายเงี้ย
อ่าใช่มันจะใช้คำนี้แหละมันต้องถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงมันจะน่าเสียดาย
น่าเสียดายโอ้คุณบอลคุณดีกว่าเขามันไม่ควร
อ่า ไม่ควรนะแต่สุดท้ายก็รอดมาได้ก็เป็น2-0ที่เป็น3แต้มที่สวยงามตั้งแต่พี่แจ๊กกี้เชียร์ลิเวอร์พูลมายาวเนี่ย30-40
อืม
ปีเนี่ยมีช่วงเวลาไหนไหมที่ลิเวอร์พูลมันดีขนาดเนี้ยเอาเฉพาะเรื่องของแต้มนะเพราะว่า13นัดนำ9แต้มนะเยอะมากนะ
ก็มันก็มียุคคอปไงคอปมันชนะรวดเสมอนัดหนึ่งใช่ไหมใน 13
11นัดตอนนั้น13
มันก็เสมอแมนยูนัดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ชนะ
จ้ะ
อันนั้นก็ปึ๊บนั่นก็พีคนะ
นั่นก็ peak แต่ว่าอันนั้น peak อะแต่ว่าทีมที่ตามมามันก็เกาะหลังมาไง
ก็มาไงมันยังไม่ค่อยห่างใช่ไหม
มันเกาะหลังมาไงใช่ไม่ห่างแต่อันนี้ห่างมากเลย
ก็มียุคเนี่ยยุคเคนนี่ดาวกิดเป็นโค้ช
อืม
ใช่ไหมยุคจอห์นบาร์อะไรพวกนั้นอ่ะ
ก็ยุคดิวิชั่นหนึ่ง
ยุคดิวิชั่นหนึ่งเดิมซึ่งก็นั่นก็ได้แชมป์แบบนัดที่26 27อะไรเงี้ยนะ
โอ้โหแล้วยุคนั้นเตะกัน
29ผู้ผิดนัดที่ 29
ยุคนั้นเตะกัน42นัดด้วยนะ ใช่ไหม
น่าจะ น่าจะเหลือ4เหลือ38ทีมถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
เป็น 33 38นัด ก็ถือว่าตอนนี้กำลังตามรอยแล้วตามรอยคล็อปตามรอยคิงเคนนี่
ก็อย่างที่โจโกเมสบอกนะเรายังไม่ได้ชนะอะไรเลยเราชนะเกมแต่เราไม่ได้แชมป์เพราะนั้นก็อย่า
อย่าเพิ่งไปเหลิงอะไร
ไปนี่อย่าไปเหลิงอย่าไปขาลอย
มันแค่13นัดเองนะ
พวกขาลอยเนี่ยล้มมาเยอะแล้ว ไม่ใช่ฮะ
อาทิเช่นใคร
คนไงคนขาลอย
อ๋อแบบว่าพวกตัวลอยแบบโดนชมจะแบบพองอะไรเงี้ย
พอง คิดว่าแบบเจ๋งอะไรเงี้ย
คิดว่าชัวร์แล้วอะไรเงี้ย
ลิเวอร์พูลก็อย่าไปคิดอย่างนั้น มันต้องการความต่อเนื่อง
จ้ะ
คุณสังเกตเห็นว่าคุณชนะเซาแธมป์ตัน 3-2 เนี่ยมันมีปัญหานะ
เริ่มเห็นเหมือนกัน
มันไม่ง่ายนะคุณเคยแพ้ฟอเรสต์อ่ะเพราะนั้นสิ่งต่างๆเลยมันประมาทไม่ได้
มันประมาทไม่ได้นะ
แล้วตอนนี้อาร์เซนอลกับเชลซีก็ทำแต้มมาแล้ว
จ้ะ
แต่อย่าลืมนะครับแมนยู
ทำไมต้องเสียทำไมต้องกระซิบด้วย
เปลี่ยนโค้ช เขาถล่มเอเวอร์ตันเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยไหวยิงเอเวอร์ตันเนี่ยเลือดตาได้กว่าเด่นแต่แมนยูทำได้4ลูกเลย
อ๋ออันนี้ก็เลือดตาท่านกระเด็นเหมือนกันนะก็ออกมั่วๆเหมือนกัน
เฮ้ยไม่หรอกโอ้
ทีนี้กลับมาที่ลิเวอร์พูลต่อเนื่องเลยการเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆณวันนี้ยังมีอะไรที่แบบพี่กี้มองมาแล้วแบบเฮ้ยอันนี้ยังต้องปรับอีกเพราะเราคุยเรื่องนี้กันบ่อยพี่กี้บอกเฮ้ยมันเป็นสถานการณ์ที่โค้ชจะต้องเจอซึ่งตอนนี้มันเหมือนจะผ่าน10นัดอันตรายที่เขาพูดกันมีอะไรที่ต้องปรับอีก
ก็เห็นแฟนหงคุยนี่อุ้ยไหนบอกอันตราย ทำไมไม่คุยก่อนว่าอะไรเงี้ยมาคุยหลังเกมอีกแล้ว เนี่ย
มีอะไรอีกไหมที่ยังต้องปรับมีอะไรไหมในใจที่เรามอง
เขาก็เลยว่าขี้โม้กัน ก็อันแรกคือความต่อเนื่องคุณต้องเล่นให้ต่อเนื่องแค่นั้นเองอันนี้มันเป็นทฤษฎีนะ
จ้ะ นี่เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลลีก
ใช่ฟุตบอลลีกคุณต้องเล่นคุณ
8-9 เดือนอ่ะ
ใช่คุณต้องเล่นต่อเนื่องคุณก็เก็บคะแนนไปเรื่อยชนะไปเรื่อยๆข้อ2เนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้ปัญหาการบาดเจ็บมันมีตำแหน่งสำคัญก็มีโชต้า
จ้ะ
ซึ่งตรงนี้สดก็แก้ได้แล้วคือเขาสามารถเอาลุยดิอาสไปเล่นเบอร์ 9กักโปแล้ว
กั กโปดีอาร์ไปเล่นได้ฟอลนาย ดา
วินสลับกันอะไรเงี้ยก็แก้ปัญหาได้ก็อย่างล่าสุดก็โอเคโกนาเต้เจ็บก็มีโกเมส
วินแทนไปก่อน จ้ะ
มาแทน
ซึ่งโกเมสพี่แจ็คกี้ก็บอกว่ามันไม่เห็นจะต้องมาเป็นห่วงอะไรเลยเพราะนี่คือ
ไม่แทนเพราะว่าใช่ คู่แชมป์พรีเมียร์ลีก
เห็นไหม
โกเมสฟานไดนี่คือคู่แชมป์พรีเมียร์ลีก
ใช่ไหม
โกเมสเล่นสบายแหละโกเมสอะไรนะ
โจรับจบ
โอ้โห
โจรับจบ
อะไรอย่างนั้นน่ะ
เล่นหมดแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์กลางรับได้หมด
แล้วก็คือยังไม่เห็นปัญหาแบบนั้นแต่ว่าจริงๆลิเวอร์พูลก็เจ็บหลายคนนะจะว่าไปนะแต่ก็ซอสก็แก้ปัญหาได้ในเบื้องต้น
เบื้องต้นก็ปรับได้
เดี๋ยวมันต้องเวลาผ่านไป มัน
ปัญหามันจะยากขึ้น
จะยากขึ้นนะเกมมันจะเริ่มยากขึ้นมันจะมีบททดสอบไปเรื่อยๆ
จ้ะ
แต่ถ้ามั่นใจติดเครื่องก็คือชนะชนะชนะไปพอเข้าเบรกเนี่ยเดี๋ยวคู่แข่งมันจะทำแต้มทิ้งมันจะไอ้นี่ไปเองมันจะท้อ
เข้าเบรกไป ใช่มันแล้วมันจะท้อเองมันจะท้อไปเองจริงจริงจริง
ถึง 2 หลักเมื่อไหร่เนี่ยอย่างแมนซิตี้เนี่ย2หลัก
เป็นเรื่องนะ ซิตี้ล่าสุดไม่พูดถึงเรื่องแชมป์แล้วนะ
ใช่ใช่เป๊ปเขาก็ยอมรับ
<laughs> ล่าสุดบอกว่า
ขอชนะ
กูขอ top four
ก่อน ขอชนะก่อน
ขอกลับมาชนะก่อน
ชนะไปเรื่อยแล้วค่อยว่ากันเขาต้องไปแก้ปัญหาก่อนแก้ปัญหาให้กลับมาชนะ มันก็มีสถิติว่าผ่านไป13นัดทีมนี้ได้6คะแนนยังเป็นแชมป์ก็มี
ใช่ใช่ใช่ก็ยังมี
ก็คือเชลซี ก็มีเชลซียุคน่าจะยุคคอนเต้มั้ง
คอนเต้ที่ออกสตาร์ทด้วยหลัง4แล้วสุดท้ายมาปรับเป็นหลัง3
ใช่เพราะว่าที่ผ่านไป13นัดแล้วได้6นำอันดับ2 6คะแนน
จ้ะ เออ
แต่เนี้ยแล้ว11คะแนนเนี่ยค่อนข้างชัวร์
อืม
อย่างแมนยูก็เคยนำคู่แข่ง11คะแนนเมื่อผ่านไปก็ได้แชมป์กันหมดอันนี้เป็นตัวเลขนะ
อ่า อันนี้เป็นสถิตินะเป็นสถิติซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ก็เดี๋ยวค่อยรอดูแล้วกัน
ตัวเลขเป็นสถิตินะครับเป็นสถิติ ใช่
ทีนี้มันมีหนึ่งเรื่องที่อาจจะรบกวนจิตใจสมาธิของผู้เล่นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้สัญญาใหม่โมซาร่าคุยเรื่องนี้คุยกับพี่แจ๊กกี้เนี่ยใน Football Friends เนี่ย 4-5 เทปหลังเนี่ยเรื่องนี้ทุกทีแต่ล่าสุดที่ต้องคุยเพราะอะไร2นัดหลังโมซาร่าให้สัมภาษณ์มีประเด็นนี้ออกจากปากกับเจ้าตัวเลยนะยังไม่มีการยื่นยังไม่มีการพูดคุยอาจจะมองว่าไปมากกว่าอยู่นี่เป็นนัดสุดท้ายแล้วในแอนฟิลด์ที่จะเจอกับซิตี้พูดถึงขนาดนี้
ก็เอาจริงๆนะการออกมาพูด2ครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ปกติแล้วมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติสำหรับ นักเตะที่กำลัง
ฟอร์มดี
มีฟอร์มดีแล้วก็กำลังจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อ
จ้ะ
มันเหมือนเอาความลับความในมาพูดนะ เหมือนเอาความในออกมาเปิดเผย
Exclusive นะอันนี้ exclusive นะ
นี่คือไม่ต้องไปนักข่าวไม่ต้องไปเดาเลยที่พวกคุณเขียนอะไรกันน่ะมั่วหมด
เนี่ยเขาสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
เนี่ยเขาพูดจากปากเขาเลยว่าสโมสรยังไม่แสดงท่าที
ใช่ อืม
อะไรบางอย่างเรื่องการต่อสัญญา
จ้ะ
2ครั้งให้ถ้าให้วิเคราะห์ตรงเนี้ย
จ้ะ
เรามองว่าเขากับไอ้รามี่อับบาสซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวคุยกันเราต้องเล่น
เอเย่น เฮ้ยเรากดดันหน่อยเว้ย
กดดันสโมสรเพราะแฟนบอลตอนนี้แฟนบอลอยู่ข้างซาร่า
เล่นจิตวิทยาหน่อยเว้ย ใช่
แฟนบอลไม่ได้อยู่ข้าง FSG
จริง
แน่นอนเพราะ FSG ทำอะไรผิดพลาดมาหลายครั้งเตะหลุดแต่ก็ต้องกลับมาตั้งสติใหม่
แล้วก็ขี้เหนียวบ้างอะไรบ้างนะ
อะไรเพราะแฟนบอลลิเวอร์พูลก็จะส่งเสียงตลอด
จ้ะ
อย่างแต่ก่อนหน้านู้นขึ้นค่าตั๋วปั๊บหายไป10,000เลย
ใช่ใช่
ตกใจเลยไม่เคยเจอแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่แบบวูบเลยอะตอนนั้นอะ
เพราะว่าฟุตบอลเนี่ยแฟนบอลสำคัญนะ
ใช่ใช่
รายได้ของคุณโอเคจากแฟนบอลเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าสปอนเซอร์แต่ถ้าแฟนบอลคุณไม่เยอะสปอนเซอร์เขาก็ไม่มาหาคุณหรอกแบรนด์คุณไม่แข็งแล้ว
อืม ถูกต้อง มันก็ sync กัน
มัน sync กัน
มัน sync กันทุกอย่าง
แบรนด์คุณอ่อนแน่ถามว่าทำไมแมนยูแบรนด์แข็งแมนยูแฟนบอลเต็ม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 
อืม ทั้งที่ไม่ ตลอดขนาดนี้ฟอร์มห่วยๆนะเนี่ย
ของที่ระลึก เฮ้ย
หมายถึงก่อนหน้านี้
สมัยพี่เด็กๆเขาห่วยเหมือนกันแหละ <laughs> ก็ยังแฟนบอลเต็ม
โอเค
เขาเรียกว่าแบรนด์เขาแข็งไงในงานการตลาดใช่ไหม
อ่า จ้ะ branding
branding มันแข็งไงเพราะฉะนั้นตอนนี้ FSG ต้องระวัง
อืม
อย่าเล่นกับแฟนบอลเพราะที่ล่าสุดเนี่ยจะขึ้นตั๋วอีกแล้ว
ใช่
ถ้าใครดูเมื่อวานจะเห็นว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเขาประท้วงอยู่
อืมอืม
อย่าบอกว่าอย่าเอาความจงรักภักดีมาขาย
มีแถบหนึ่งที่เขาขึ้นเป็น
มาอย่า spoil
banner เป็นอะไรสักอย่างใช่
ใช่ไหม อย่าเอามาใช้ประโยชน์อย่าเอาความจงรักภักดีของอย่าหาประโยชน์จากความจงรักภักดีของแฟนบอล
อย่าหาประโยชน์ นี่
เพราะแฟนบอลเป็นตลาดล่างต้องยอมรับก่อนว่า
ใช่ ก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำอ่ะ
แฟนบอลอาชีพทั่วยุโรปทั่วโลกอ่ะเป็นคนเพราะมันเป็นของดีราคาถูก
จ้ะ ใช่
มันไม่ได้แพงเหมือนไอ้ตั๋วอื่น
ถูกต้อง
ใช่ไหมนี่คุณไปขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งเมืองลิเวอร์พูลด้วยอะไรด้วยเขาก็มันเนี่ยตอนนี้แฟนบอลเนี่ย
อืม เป็นประเด็นอยู่
เขาจะ against ต่อ FSG แล้ว
อาจจะต่อต้านแล้วยิ่งมาเจอเรื่องบางโมให้สัมภาษณ์แบบนี้อีก
ต่อต้าน อันนี้เขามีป้ายเป้ยหมดแล้วนี่แฟนเขาแล้วกรณีแล้วบางโมไม่ใช่บางโมโมซาร่า
ใช่ <laughs>
เขา
อ่า
ก็เอาแฟนบอลเป็น
ไหนลองเรียกบางโมแล้วยักหน้ายักเอวที่ได้ไหม
ไม่ได้ อีนี้ช้างนะ ไอ้ผมชอบเฮ้ยไปพอดีพี่ดูหนังอินเดียบ่อยพี่ชอบมากซีรีส์อินเดียหนังอินเดียนะนี่ล่าสุดแนะนำเลยนะไปเปิด Netflix อะ
เออ ยังไงอ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ คราวก่อนดิและดำซีรีส์ตุรกีกูทีแล้ว 400กว่าตอน
ไม่ต้อง เอาหนัง 2 ชั่วโมงกว่าพอสนุกมาก
เอาโอเค จ้ะ ชื่อเรื่องอะไร
ซีคันด้าอะไรสักอย่างเนี่ย
โอเคส่งไลน์ให้หน่อยส่งมา
สนุกมากโอ้มันหักเหลี่ยมหักมุมกัน
ได้ แล้วพระเอกเป็นไงยักหน้ายักเอวไหม
ก็ถ้าคนอินเดียเขาต้องอย่างนี้ใช่ไหมใช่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 
อ่า ใช่ใช่ยักหน้ายักเอวโอเคแล้วบางโมไปไหนแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ย นางเอกสวยด้วย โมซาร่าก็
อ้าวกลับมา
คืออะไรวะ <laughs> ก็คือแฟนเขาอยู่แฟนบอลหนุนอยู่
ใช่ใช่
แต่ก็วัดใจ FSG เหมือนกันนะ เพราะมันปล่อยให้
เพราะนี่มันธันวาพี่แจ๊กกี้มันเอาง่ายๆคุณผู้ชมในฟังก์ชันของการต่อสัญญาเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าตั้งแต่มีกฎบอสแมนอะไรนะ1
ใช่
มกราเนี่ยมันจะเหลือสัญญา 6 เดือนของนักเตะสามารถเจรจากับ
สุดท้าย ฟรีได้
ทีมไหนก็ได้ในโลกแบบฟรีๆ
อืม อืม
แล้วงี้เอายังไงจะทำยังไง
ก็นั่นน่ะดิเพราะซาร่าเองก็บอกว่านี่ก็ย่างเข้าเดือนธันวาแล้วนะ
ใช่
คุณก็ยังไม่
เขาพูดถึงขั้นนี้เลยนะ
offer
ไม่เสนออะไรสักที
ไม่ยื่นข้อเสนอมาเลยเออเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าพอขึ้นตลาดนักเตะหน้าหนาวมกราเนี่ยซาร่ามีเซ็นอะไรกับใครหรือเปล่า
อ๋อคือไปวัดตรงนั้นอีกทีหนึ่ง
วัดถ้าไม่เซ็นก็เฮ้ยมันก็ยังมีมันยังคุยกันได้ไง
แปลว่าไม่เซ็นแปลว่าคุณยังไม่ได้ตกลงกับใครก็ยังเหลือกุมภาจนถึงมิถุนายนที่เจรจากันได้
ใช่ ยังคุยกันได้อยู่
จนกว่าจะแบบวันสุดท้าย30มิถุนายนเนี่ยหมดแน่นอน
หมดสัญญาก็คือเรียบร้อย
ก็แยกย้ายกันไป
เออ
แล้วอย่างนี้ส่วนตัวพี่แจ๊กกี้ว่าไงดีเอาไงดีเพราะว่า
ก็เสียดายนะถ้าบอกว่า
เดอะแบกเลยนะโมอ่ะยิง20ประตูทุกฤดูกาลอ่ะ
ใช่ อ่ะก็สัดส่วนมันกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ
ใช่
เยอะนะ
ก็เอาง่าย
30
สมมติยิง70ประตู60ประตูนี่ก็1 ใน 3แล้วนะ
ใช่ ก็น่าเสียดายอยู่คือว่าเขา FSG เขาก็มีโมเดลเขาอยู่ตรงนั้นเรื่องของ
ใช่ใช่ การบริหารของเขา
การบริหารการเงินเขา
มันนี่บอ
เออใช่ใช่เขาก็ไม่อยากให้เพดานนักเตะมันขึ้นไป
ลที่เขาเรียกกัน
แล้วก็พูดง่ายๆว่าไม่อยากให้มาต่อรอง
แล้วด้วยวัยด้วยเนาะ
มันอาจจะมีข้อได้เปรียบว่า32ถ้าเซ็นก็เต็มที่ก็2
32 ปี 2 บวก 1อ่ะไม่เกินนี้หรอก
เออใช่ไหม
จ้ะ
แต่คำถามคือว่าเมื่อก่อนแมนยูอย่างเซอร์เล็กโฟสันเนี่ยเขาก็ต่อไล่ต่อสัญญากับแลนกิ๊กจนเลิกเล่นไปเลย
ใช่ใช่สโคกิ๊กแกลี่ต่อไปเรื่อย
แล้วก็ไปเล่น ต่อไปต่อไปเพราะมีความสำคัญ
ใช่ใช่
ในหลายๆเรื่องคือ
มันไม่ใช่แค่เรื่องในสนามเนาะ
ใช่ไงก็เนี่ยคือสิ่งที่เอาจริงนะพูดตรงว่ามันนี่บอลอะไรเนี่ยพี่เฉยๆนะไม่ค่อยได้ไม่ได้ดูด้วย
จ้ะ
แต่รู้ว่าหลักการมันเป็นไงเนี่ย
อ่า
แต่รู้สึกว่าฟุตบอลเนี่ยคุณจะเอาตัวเลขมาวัดอย่างเดียวเหมือนอเมริกันเกมไม่ได้หรอก
เออก็จริงนะ
ฟุตบอลมันมีอะไรบางอย่าง
มันมี passion มี inner มีความรู้สึกมีอารมณ์ร่วม
มันมีเหตุผลอะถ้าคุณเอาตัวเลขเนี่ยคือเหตุผลแต่มันมีความรู้สึก
อ่า จ้ะ มี feeling ด้วย
มันมี feeling มันรวมกัน
อ่าใช่ใช่
มันจะเอาอย่างความรู้สึกมากก็ไม่ได้
มันต้อง balance เนาะ โอ้ก็จริง
เหตุผลมากมันก็ต้องเท่ากัน
ใช่ใช่ใช่
คือคิดว่าถ้าเขาไม่ต่อซาร่าเนี่ยคุณก็ต้องหานักเตะใหม่
แล้วมันจะหาแบบเนี้ย
ยอดมันลดแน่
ใช่แล้วมันจะหานักเตะแบบโมซาลาห์ที่อยู่กับทีมมา7-8
มัน
ปีโดยที่แบบฟอร์มไม่ตกเลยนะพี่แจ๊กกี้
ยากยาก ยากมากเหมือนคุณหาใครแทนองลีได้ไหมคุณหาใครแทนเบิร์กแคมได้ไหม
อ่า
คุณหาใครแทนกิ๊กได้ป่ะหรือเบคแคม
อ่าเออจริง
มันไม่ได้ง่ายนะของพวกนี้
หาแทนรอยคีนเนี่ยหากันแทบตาย
เออใช่ไหม
ใช่ไหม
มันหานักเตะเหล่านี้มันไม่ได้อะใช่ป่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคที่แจ็คกี้พูดถูกนะทั้งเหตุผลและอารมณ์เนี่ยมันต้องผสมกันให้ดีนะ
นี่คือฟุตบอล
อ่า
มันมีตรงนี้แต่มันอเมริกันเกมเขาตัวเลขเขาเป็นหลัก
เขาวัดจาก stat อย่างเดียว
stat เขาเป็นหลัก
ใช่ใช่
อันนั้นก็เข้าใจแหละ
ก็เขาถึงได้เห็นอเมริกันเกมถึงก็แบบไอ้คนเนี้ยอยู่ทีมเนี้ยย้ายไปทีมคู่อริได้แบบง่ายดายเลยนะไม่มีปัญหาเลย
อืม ใช่
ไม่เหมือนฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลมันทำไม่ได้
ฟุตบอลนี่การย้ายไปแข่งไปให้คู่หลีมันยาก
ไม่ได้
มันยาก
อืม
มันก็มีแหละแต่ว่ามันยาก
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอย่าง อังกฤษเนี้ย
อย่างยุโรปอ่ะ
แต่ยุโรปโอเคอย่างกัลโช่อินเตอร์มิลานก็ย้ายไปย้ายมาอยู่แล้ว
ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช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 ่
เออใช่ไหม
หรือแบบดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นอะไรเงี้ยนะแต่ในอังกฤษเนี่ยเข้มข้นนะ
ในเยอรมัน อังกฤษมันข้นอยู่เพราะนั้นก็เลยคิดว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
เข้มข้นมากเข้มข้นมาก เออแอบน่าเป็นห่วงแล้วมันไม่ใช่แค่โมซาลาห์คนเดียวนะฟานไดค์บอกเจรจาก็ยังไม่จบ
ก็3 คนไง
เทรนต์อีกนะเทรนต์นี่เงียบกิ๊บเลยนะ
แต่เทนเนี่ยดูแล้วน่าจะไป ไม่น่ารอดเพราะว่ามาดริดไม่มีแบ็คขวาไงอันนี้ชัด
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วลงล็อกพอดีนะเพื่อนซีเขาอยู่จูดด้วยนะ
เออ ใช่
เอออ่ะเพราะนั้นเรื่องของโมซาร่าก็ยังเป็นปริศนาธรรมกันต่อไปรอดู
อืม
ยังพอมีโอกาสอยู่ยังพอมีโอกาสอยู่อ่ะทีนี้
แคมเปญพิเศษจาก Suzuki You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใย เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ
มาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ 100% พี่แจ๊กกี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์กับผลงานของลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก
เฮ้ยก็บอกแล้วไงมันเพิ่ง13 นัด
ก็ 100% ให้กี่
นี่มากดดันกันทำไม
ไม่กดดันก็กี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
ก็มีโอกาสมีโอกาส มีโอกาสอยู่เดี๋ยวดู Opta Stat ที่มันให้เท่าไหร่วะ
ไม่ต้องไปดูหรอกเอาแจ็คกี้นี่แหละ
มันให้เยอะเหมือนกันนะ
ให้เยอะให้ขาดแล้วตอนนี้ขาดแล้ว
น่าจะ 50กว่าแล้ว โอ้โห น่าจะขาดแหละเพราะว่ามันชนะแมนซิตี้ด้วยไง
ใช่ไงมันโดยตรงไง
เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์มันจะบวกขึ้นไปอีก
ใช่มันจะบวกไปอีก
ก็น่าจะ60นะ
60นะ คือณวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเราไม่ได้จะมาแบบเป็น digital footprint อะไรนะเพียงแต่ว่าฟอร์มมันดีจริงๆผลงานมันดีจริงๆคะแนนมันนำห่างจริงๆอ่ะ
แต่วันนั้นนะไปคุยกับแม็กไอ้แม็กอะไรนะแม็กโยนเหรียญป่ะ
แม็กโยนเหรียญ
กับไอ้ปาล์ม
ปาวาทะ
ก็ไปคุยกันสักอาทิตย์ก่อนนู้นน่ะก็บอกเฮ้ยถ้าลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้เนี่ยจองร้านเลยดีกว่า
จ้ะ อ๋อ
อันนี้ไปพูดมันพูดเล่นๆนะ
อันนั้นขำๆสนุก
แต่คิดจริงนะ
งั้นพูดจริงๆวันนี้เลย
อะไรวะ
พูดจริงเลย
<laughs> ไอ้เนี่ยเจ๊ดำก็ต้องเป็นเรื่องเวลาหน่อย
อ๋อนี่เป็นเรื่องเวลาเหรอเนี่ย
ไม่หรอกก็คือไม่ใช่ ไม่หรอกมันมีอะไรให้นี่เยอะ
มันยังเหลือระหว่างทางอีกเพราะฉะนั้นถามว่ามั่นใจไหมก็มั่นใจอยู่ในทีเพียงแต่ว่าอย่าประมาท
ใช่ใช่มันมีอะไร ใช่ใช่
อย่าประมาทเพราะว่าอย่าลืมนะเดี๋ยว Boxing Day เนี่ยช่วงนั้นวัดใจเหมือนกันนะ
นี่เดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้ก็มาแล้ว
นักเตะกรอบๆนะ
นัดที่ 14
14เริ่มแล้ว
มาแล้ว
หลังจากนี้
เดือนนี้เตะติดต่อกันเลย
เดือนนี้รู้สึกจะมีประมาณ10 ถึง 12 นัดอ่ะใช่มีบอลลีกบอลถ้วยด้วย
มีคาราบาวด้วยนี่ อาจจะคาราบาวก็อาจจะจัดได้เอา
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับลิเวอร์พูลก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากทีนี้แวะไปที่ซิตี้นิดเดียวเป๊ป
ชุดได้
กัวร์ดิโอล่าเกิดอะไรขึ้นพี่แจ๊กกี้มันโหมันหลุดลุ่ยแบบคือเอาง่ายๆถ้าเป็นคนที่เราคุยกันก็คือหมดฟอร์มเลยอ่ะไม่เหลือฟอร์มไม่เหลือเขาเลยอ่ะ
นี่ ตอนนี้นึกถึงคำพูดของเอริกเทนฮากแล้ว
ยังไง
ก็ที่เขาพูดว่ายุค
อ๋อ an era has come to an end นะ
ของแมนซิตี้ของอะไรคล็อปแต่คล็อปไปแล้วไง
เขาลิเวอร์พูลของคล็อปซิตี้ของเป๊ป
เป๊ปบอก กับ เป๊ปมาถึงจุดนี่แล้วต้องถึงจุดสิ้นสุดแล้วไงยุคสมัย
ยุคสมัย
เอ้ยมันไม่น่าเชื่อนะ นี่เป็นคนที่รู้มาก่อนการเลยนะเทนฮากเนี่ย
แต่มาก่อน
นอสตาดาฮัก
การแต่ไปก่อนใครเลยนะ
เขาไม่ได้พูดถึงตัวเองเขาพูดถึงสองทีมนี้แล้วคือคล็อปไปแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค เขาไปแล้ว
อันนี้ไม่เกี่ยวสล็อตนะไม่เกี่ยวสล็อตนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว บอลนั้นเขาวางมือเอง
เขาวางมือเองนี่เป๊ปเห็นไหม นอสตาดาฮัก
เอาไปเอาดีทางหมอดูแล้วกันทั้งนั้นนะ <laughs> ไม่ต้องคุมแล้วทีมอ่ะ
มันก็เป็นไปได้นะเพราะอาจถ้าจะสร้างใหม่คุณต้องซื้ออีกเท่าไหร่
นั่นน่ะสิ คือถ้าตอนนี้นักเตะอายุแตะหลัก3เนี่ยเยอะ
ถูก
แล้วก็นักเตะที่20บวกลบเนี่ยมันก็เยอะไอ้ตรงกลางอะมันหายนะพี่แจ๊กกี้นะ
ใช่ ก็เอาอันเนี้ย แบร์นาร์โดซินวาก็30
30
ไควอลเกอร์34
ใช่กิริตก็กำลังจะ 30
กุนโดกันนะ 32
แต่คุณก็ 30กว่าแล้วเดอบรอยก็32 33แล้ว
โอ้
ใช่
แล้วพวกนี้เป็นแกนหมดเลย
อืม
โรดี้เจ็บยาว
โดยที่ 28
ปีหน้าก็ 29แล้ว
29
เพราะนั้น
สโตนดีอาร์นี่ก็20ปลายๆแล้วนะ
สโตน 30อ่ะใช่ไหมเพราะนั้นมันเหมือนกับแกนนำอ่ะมันแก่มาแล้วอ่ะ
อืมใช่ใช่ อ่ามันขึ้นไม่ทันรุ่นกัน
โหมันจะ ขึ้นทุนไม่ทัน
ไม่ทันรุ่นกัน
อย่าลืมนะตอนแมนยูอ่ะพอมีโฟสันเซอร์เล็กโฟสันมีพวกเบคแคมพวกอะไรเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆก็ขึ้นไม่ได้นะ
อืมใช่ใช่
ขึ้นมาก็ไปหมด
ใช่
ลูกแชดวิกไปอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
มันแทรกไม่ได้ไง
ลูกแชดวิกอ่ะ
ใช่ยุคนั้น <laughs> จันวิกจะไปเลยไปอยู่
ตอนนี้ยังไม่รู้ไปอยู่ไหน
ตัวนี้กลับมาน่าจะกลับมาร่วมงานกับสโมสรนิดหน่อย
ลูกแชดวิกใช่ไหมคือเด็กมันก็ขึ้นมันยากไงเพราะนั้นการถ่ายเลือดของเป๊ปเหนื่อยนะ
เป็นแบบเป็นออก MUTV นิดหน่อย จ้ะ อืม
ถึงตรงเนี้ยเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าจะแพ้อะไรมันต้องในพรีเมียร์ลีกแพ้4นัดติด
อืมใช่
ทุกรายการกดไปเท่าไหร่ 6
หก ไม่ชนะใครเจ็ด
เสมอ1ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็โดนยิงโดนล่อเป้าทุกนัดเลย
กระจุยกระจายอ่ะ
นัดละ2ลูกขึ้น
ใช่
มันไม่น่าเชื่อนะ
นั่นน่ะสิจากทีมที่มันโคตรน่าเกรงขามนะกลายเป็นทีมที่อะไรก็ไม่รู้นะ
ก็ใช่นี่ก็เลยนึก ก็คิดถึงคำพูดของเทนฮากอยู่เนี่ยตอนเนี้ย มันเป็นคำวาจาศักดิ์สิทธิ์มาก
<laughs> โอเค
แต่เขาพูดมา2 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่จะพูดได้แต่วันรับงานอะ
ว่ารับงาน
วันรับงาน2 ปีกว่า
นี่เขารู้ล่วงหน้า3 ปีเลยนะ
เออไม่รู้นะก็นั่นแหละรอก็ติดต่อสอบถามไปดูดวงกับเทนฮากได้แล้วกัน
คือมันอาจจะเป็นวงจรวะ
ก็คงเป็น cycle นะเป็นแบบเขาเรียกเป็นวัฏจักรของฟุตบอลนะพี่แจ๊กกี้
ว่าจากที่
ทุกๆ2 ปีทุกๆ4 ปีมันมีการเปลี่ยนแปลง
แล้วตัวเขาดันอยู่ที่นี่นาน
เออเป๊ปนี่สัญญาฉบับที่3อะนะก่อนหน้านี้เขาอยู่ที่บาซ่าเบบาซ่าบาเยิร์นเนี่ยฉบับเดียวก็คือ4หรือ5 ปีกับซิตี้นี่
บาเยิร์นแค่ 3ใช่ไหมแต่บาซ่าเนี่ย 4
ใช่กับซิตี้ กับบาเยิร์นเนี่ยพักไปปีหนึ่งไงแล้วกลับมารับซิตี้ไง
พัก แล้วเนี่ย
แล้วนี่เป็นสัญญาฉบับที่3นะกับซิตี้นะ
อันนี้พูดง่ายๆว่า10 ปี
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ 9 ปี
ก็นั่นแหละ
ก็นานอ่ะพูดถึงนานมาก
นานนานที่สุดในชีวิตเขาละ
ใช่เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราก็มองกันว่าเฮ้ยมันอยู่นานเกินไปแล้ว
อ่าอ่าอ่าก็เดี๋ยวรอดูแล้วว่าจะแก้ยังไงนะคนอย่างเป๊ปก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็ต้องหาทางปรับทางแก้กันไป
เขาแก้เขาต้องซื้อดิเขาซื้ออยู่แล้ว
มกรานี้แหละเดี๋ยวรู้เรื่อง
ซื้
ไม่รู้จะซื้อใครบ้างนะ
อแต่ว่างบการเงินเขาโดนจ้องอยู่แล้วไงแมนซิตี้อ่ะ
จะโดนจองเพราะเดี๋ยวมกราก็จะตัดสินด้วยคดีเขาอะ 115
ก็ทำไมพูดถึงแมนซิตี้ทำไมเขาไม่ไปหาสินค้าเจ้าอื่นวะ
อืมทำไมต้องเอาแบบ
คุณต้องเอาสินค้าเฮาแอดมา
บ้านเดียวกันเออ
มันก็เจตนามันก็ผิดแล้วอ่ะจริงปะล่ะ
<laughs> ใช่
แล้วใช่ไหม
ก็เหมือนกระเป๋าซ้ายมากระเป๋าขวา
คือเจตนามันไม่ใช่อ่ะ
มามันไม่สุจริตใจอะเนาะ
ไม่สุจริตแล้วไปอะไรนะไปตั้งราคาเกิ
อืม อ่าใช่
นราคาตลาด
overpricing
เกินราคาตลาดใช่ไหม
ก็เหมือนเปิดซองประมูลอะ
ใช่ไหม
ถูกไหมอ่าอย่างสมมติมูลค่าของทีมมีประมาณ10ล้านปอนด์
อ่ะตอนเนี้ย Snapdragon เนี่ยคือแพงสุดของแมนยู
อ่าใช่ 70ประมาณ
70-80 ก็ประมาณไอ้นี่กดไปเป็น100
ใช่แถวๆนั้น
ปอนด์100 ล้านปอนด์
ใช่
อันนี้มันตลกไหม
ใช่
คือเจตนาคุณไม่ได้อ่ะ
เออมันคิดไม่ซื่ออยู่แล้วแต่แรก
ใช่ไหม
แต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะเพราะเรื่องนี้เราก็ตัดสินไม่ได้ก็ต้องให้องค์กรอิสระที่พรีเมียร์ลีกเขาจัดการ
เขาถึง ก็พรีเมียร์ลีกออกกฎมาเนี่ยถูกแล้ว
อืมอืม
ไม่งั้นทีมที่มีตังก็
ก็สบาย
ลากยากก็ตายหมด
ก็ขนาดนิวคาสเซิลได้เจ้าของเป็น
ไม่กล้า
กลุ่มทุนซาอุยังไม่กล้าทำเลยอ่ะกลัวกลัวซ้ำรอยอ่ะนะ
ยังไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้า
เอออ่ะทีนี้ก็แวะยูไนเต็ดสั้นๆเป็นไงรูเบนอโมริม
ไม่เอาจริงนะคือตอนนี้ปีนี้นะดูไปเลยแฟน
สั้นๆตรงนี้ ลองไปเลย
แมนยูดูไปไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้อง
อืม
ไปวิจารณ์มากเพราะว่า
ดีดีก็เฮแย่ก็ถือว่า
ดีก็เฮเพราะว่าเขามาใหม่เขามาตั้งพฤศจิกายนแล้ว
เปลี่ยนทีม ใช่จ้ะ
มาปลายเดือนแล้ว
อืม
นักเตะก็ไม่ใช่ของเขาแต่เขามีไอเดีย
ใช่ อืม
ในพวกนี้ถ้าเล่นไม่เข้าเขาเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลงไป
เดี๋ยวหาทางเปลี่ยนจนได้แหละ
อันนี้มองคล้ายๆเจนคอปนะเจนคอปมาแทนโรเจอร์ก็คือเด็กโรเจอร์หมด
ก็ตุลาตอนนั้นใช่ใช่จ้ะ
ใช่ไหม ตุลานั่นกลางเดือนตุลาก็ทำไปทำไปแล้วก็เห็นมันมีทิศทางมีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าดีเพราะว่ามันปีแรก
อืม ก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อย ใช่
มันไม่ได้ว่ามาปุ๊บจะเสกให้มัน
ก็คือต้องทดลองก่อน
ต้องทดลองว่าใครจะเข้าระบบตัวเองแล้วนี่ก็เปลี่ยนระบบด้วยอ่ะใช่ไหม
อ่า ใช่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 
จบปีแรกลิเวอร์พูลเจนคอปจบที่8
ที่แปดแต่เข้าชิงยูโรป้าใช่ไหมแล้วก็แพ้
อันนี้ มีอันนี้มีผลงาน
อ่ามี
อันนี้แต่ดูแล้วอโมริมก็อยากมีผลงานด้วยแหละบอลถ้วยก็ยังดี
อ่าอ่า จะสักหน่อยนึงให้ได้ลุ้นกันหน่อยแต่ส่วนในลีกก็
เดี๋ยวบอลถ้วยก็คนไปร้อยอีกเฮ้ยเทนฮากก็ได้บอลถ้วยอ่ะมันไม่ใช่มันต้อง
มันต้องดูรูปแบบการเล่นเนี่ยวิธีการ
ดูปัจจัยตรงนั้นไปเรื่อยๆเชื่อว่ามกราซัมเมอร์เนี่ยต้องมีนักเตะเข้ามา
เข้าออกต้องมีแหละ
เขามีเขาออกใช่ใครที่ไปไม่ได้
อ่าโอเค ไม่ตอบโจทย์ไปแน่
ไม่ตอบโจทย์ปึกปังไปแน่
จะยืมจะปล่อยขาดว่าไป
เพราะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเล่น
เขาใช้ครบเลยนะพี่แจ๊กกี้เขาใช้ครบเลยนะ
ถูกแล้ว มาแล้วตอนนี้หายเจ็บนี่เหลือไอ้นี่คนหนึ่งไงไอเด็กนั่นน่ะเซนเตอร์
20 กว่าคนอ่ะ โยโร่หรือโยโร่อีกคนหนึ่งใช่ใช่
เหลือโรโลคนหนึ่ง ก็จะต้องมาเล่นเซนเตอร์ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวก็ได้ดูไปเรื่อยๆ
โอเค
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็
อ่า ปีนี้ลองไปก่อน
ลองไปก่อน
ดูไปเรื่อย
ดูไปก่อนเพราะตอนนี้มันเหมือนก็ต้องกลับมาตั้งหลักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ
ให้เวลา อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่นับหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
นับหนึ่ง ก็ต้องให้โอกาส
พอนับหนึ่งบ่อยๆช่วงหลัง
<laughs> นะ
เออ
เราก็ใช้โค้ช
อืม
คนในใช้โค้ชอังกฤษ
อ่าใช้โค้ช
ในสหราชอาณาจักร
มีชื่อเสียงก็แล้วโค้ชตำนานก็แล้ว
แล้วใช้การฟันเกา มูรินโญ่เอาไม่อยู่
ไม่อยู่เดี๋ยวต้องโค้ชหนุ่มแล้ว
ได้เด็กในใช้โซชาใช่ไหมใช้อาจารย์อะไรนะลังนิก
อืม professor ลังนิกลุงรัง ลุงรัง
<laughs> ก็ไม่ได้
ไม่ได้
มาเฉพาะกิจแล้วก็มาเทนฮาก
อืม เทนฮาก
ตอนนี้ก็มาใช้โปรตุเกสนะ
อ่า จะเทรนเนอร์หนุ่มด้วย39ขวบเอง
อันนี้ดีนะอันนี้ถือว่าไปพร้อมๆกันเลยโตไปพร้อมกัน
อ่า ใช่ใช่ก็สร้างทีมไปด้วยกัน
ใช่
ถ้าจะสร้างนะต้องแบบนี้ต้องใช้แบบนี้
แล้วบังเอิญนะพอโมริมมาทำงานได้3นัดแมนซิตี้เป๋เลย
เออ
เฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นี่เก็บไปด้วยนะเก็บไปด้วย
อ่า อ่า ทฤษฎีสมคบคิดก็มานะอ่า
ใช่ใช่ใช่เก็บ ทฤษฎีกูคิดเอง
<laughs>
<laughs> นี่แหละ แมนยูเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไง circle มันจะเปลี่ยนแล้ว
อ่าโอเคโอเคขอให้เป็นอย่างนั้น่
คือพี ว่าแมนซิตี้กลับยาก
อืมอืม
เดี๋ยวโดน115ปรับตกชั้นเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
เรื่องใหญ่เลยทีนี้
คราวนี้ไปเลย
ไปไกลเลยทีนี้อืม
จบเลย นะก็จะกลับมาเป็นทีมหน้าเดิมๆลิเวอร์พูลแมนยูเซนนอนเชลซีอะไรอยู่อย่างเงี้ยส
อ่า เชลซี อ่า
เปอร์ก็ได้
ก็เดี๋ยวรอดูในอนาคตยังไม่รู้แต่ว่า
อันนี้ไม่ได้แช่งแมนซิตี้นะ
มันมีคดีค้างอยู่ไงก็ต้องพูดถึงนิดนึง
มันเหมือนมันไปทางนั้นแล้วไง
มันเอ็นไปทางนั้น
มันไปทางแบบแย่แล้วไง
ทางฟุบแล้ว <laughs> ไปทางฟุบแล้วทีนี้
ไปทางฟุบไง
<laughs> นี่พูดไปจากบิ๊กดีแฟนซิตี้นะหน้าหงอยเลยช่วงนี้
เฮ้ยพี่ขอโทษด้วย
เอ้าตามนี้ก็ยังคมคายแล้วก็เฉียบขาดเหมือนเดิมในการวิพากษ์วิจารณ์นะสำหรับพี่แจ็คกี้ของเรานั่นเองติดตามพี่แจ็คกี้ตอนนี้ทางไหนบ้างพี่เห็นล่าสุดนี้ YouTube แสน sub ไปแล้วได้โล่แล้ว
ได้โล
สุดยอดมากสุดยอดมาก
เพิ่งรู้จักคำว่าได้โลเนี่ยเป็นงี้เอง
มีช่องทางไหนอีก
ก็ พุท IG ไม่ค่อยเล่นหรอก
Facebook Fanpage
ก็นี่ไง X
X X นี่ก็อดิศร
X นี่ยอดเยอะ
แจ็คกี้
แจ็คกี้ 14 AP
AP 14 อ๋อ 14 AP โอเคก็คือแจ็ค
14 AP จะประจำอยู่นั้น
อยู่ที่นั่น
เพราะมันโพส
ตรงนั้นดราม่ามันเยอะดิ
สนุกแล้วก็โพสสั้นๆไม่ต้องเยอะ
โอเคแล้วก็แฟนเพจแจ็คกี้ภาษาอังกฤษนะYouTube
โพส
ก็แจ็คกี้
จริงๆก็ช่องสยามสปอร์ตดีกว่า
ก็อยู่ที่นี่แหละ
มีหลายรายการ
3 ซีขยี้บอลไงทำด้วยกันตั้งแต่คู่ซีขยี้บอลมาแล้ว
3 ซีขยี้บอล ใช่ครับกับเจ๊ดำแล้วก็มีเดอะแชร์สัมภาษณ์
แล้วก็ สนทนาภาษาแจ็คกี้
พวกแขก VP อะไรเงี้ย
โอเคแล้วก็
ก็ประมาณนี้แล้วก็ซูซูกิเดอะคอป เอ็น
The Kop End
รายการที่เกิดขึ้นตอนลิเวอร์พูลกำลังจะฉลองแชมป์
อยู่นี่แหละ โอเค
แล้วกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ
นี่ต้องขอบคุณพ่อวรบด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากเลยจ้ะ
ซูซูกิ
ตามนี้นี่รายการนี้ก็ซูซูกินะรายการฟุตบอลเฟรนนี่ก็ซูซูกิเหมือนกัน
เป็น ที่ดีมาก
น่ารักมากโอเค
ซูซูกิ
เอาวันนี้ขอบคุณด้วยพี่แจ็คกี้ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางจะดำด้านหน้าตรงนี้ด้วยกับรายการเราทุกวันอังคาร
ครับผมครับ
6 โมงเย็นฟุตบอลเฟรนถ้าคุณเหงาฟุตบอลคือเพื่อนนะจ๊ะพระเจ้าอวยพรนะไปเว้ย
ไปเว้ย
Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free โปรแกรมที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ www.suzuki.co.th หรือไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศ Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี